บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ การที่ เรา อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย บางทีมันก็มีแหละพี่น้อง คนที่มาดูถูกเหยียดหยามเรา หรือบางคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์ การกระทำของเรา หรือคำพูดของเรา ทั้งๆที่เราก็พยายามที่จะอยู่ในกรอบ คำพูดก็อยู่ในกรอบอิสลาม การกระทำก็อยู่ในกรอบอิสลาม แต่บางทีก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกด่านะพี่น้องถูกอะไรแหละประนามหยามหมิ่น เวลาพี่น้องโดนคนอื่นเขาด่าหรือประนามหยามหมิ่นเนี่ยพี่น้องคิดยังไง ต้องคิดอย่างผู้ศรัทธานะ คิดคิดอย่างผู้ศรัทธาเนี่ยไม่ใช่คิดที่จะด่าโต้กับเขา เขาด่าเราแสบยังไงเราก็ตอบกลับไปแสบกว่าเขาอีกอ้าวเขาก็ขึ้นแสบกว่าเราอีกเราก็แสบกว่าเขาอีก ถ้าโต้กันไปโต้กันมาอย่างนี้ไม่ใช่คิดไม่ใช่ทำอย่างผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เอ่อคนที่สอนศาสนาเนี่ย เอาหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ฟะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนา ฉันได้ยินยอมได้ยินดีที่จะให้อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาของพวกท่าน อิสลามก็เป็นศาสนาของพวกเรา แล้วก็คนที่เอาอิสลามมาสอนคนแรกนะใครกับพี่น้อง รู้ไหมใคร ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามพี่น้องนิดนึงว่าท่านนบีถูกด่าไหมนบีถูกประนามไหม ท่านนบีถูกดูถูกเหยียดหยามไหม โอ้ทั้งหมดเลย ยิ่งกว่าถูกด่าอีกพี่น้อง ท่านนบีถูกเยาะเย้ยถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกหมอผี ถูกเยาะเย้ยประนามว่าเป็นคนสติฟั่นเฟือนเป็นคนบ้า เป็นคนอะไรสติวิปลาสไปแล้ว จนกระทั่ง โดนหนักไปกว่านั้นก็คือโดนทำร้าย จนกระทั่ง โดนในลักษณะที่ถูกลอบสังหาร นะครับมีการลอบสังหารท่านนบีหลายต่อหลายครั้งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ปกป้องมาบอกนบีบ้างให้ญิบรีลมาบอกนบีแล้วก็นบีได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์ถูกปกป้องให้พ้นจากภยันตรายของคนที่คิดร้าย หลายต่อหลายครั้ง ของเราเนี่ยพี่น้อง ถ้าจะยืนหยัดอยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีก็ถูกประนามหยามหมิ่นเหมือนกัน โดยเฉพาะ ผมพูดครั้งนี้เพื่อเป็นการเตือนตัวผมเองนะพี่น้อง แล้วก็เตือนไปยังบรรดาวิทยากรต่างๆนะครับในทุกๆช่องนี่แหละที่ทำหน้าที่ทุกช่องก็ทำหน้าที่เหมือนๆกันนี่แหละเอาซุนนะห์ของท่านนบี นะเอาเอากุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสอนให้คนในประเทศเนี่ย หรือต่างประเทศก็มีนะครับที่เขาชมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ได้รู้ได้เข้าใจศาสนา พอคนรู้พอคนเข้าใจศาสนาก็จะเรียกร้องผลักดันไปสู่การปฏิบัติแล้วสังคมมันก็จะดีขึ้นมานะครับโดยเอาหลักการอิสลามเนี่ยไปปฏิบัติทุกครัวเรือนทุกช่องนี่แหละ คณาจารย์ทุกคนก็พยายามมีเจตนาอยากจะให้ตัวของเราได้ดีแล้วก็สังคมได้ดีด้วย แต่มีอยู่นิดนึงเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ต่อ อยากจะเรียกร้องให้มาทำงานรวมกันเนี่ยได้ไหมพี่น้อง ทำงานรวมกัน แบบมีเอกภาพ ทำงานรวมกันฉันพี่น้อง ทำงานรวมกันในลักษณะที่รักแล้วก็สามัคคีกัน อยู่ช่องใครช่องมันนี่แหละแต่ว่ารวมกัน นะรวมกันในลักษณะที่ไปมาหาสู่กันมีกิจกรรมร่วมกันถ่ายทอดสดนะครับจัดงานร่วมกันในลักษณะเช่นนี้ให้มันเกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นพี่น้องแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างแท้จริง ประชาชนเนี่ย เฝ้าถามเอ๊ะอาจารย์มันเป็นไปได้ไหมที่ สามสี่ ช่องนี่จะรวมกัน ผมบอกว่าเป็นไปได้ถ้าทุกคนถ้าทุกช่อง มีอีหม่านที่แท้จริง ทำงานเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง อคติต่างๆความที่โกรธกริ้วต่างๆทิ้งเอาไปก่อน แล้วก็หันหน้าหันตาเข้ามาหากัน ถามว่ารวมกันเนี่ยกับแยกกันแตกแยกกันไม่ใยดีกันไม่สนใจกันเนี่ย รวมกันกับแยกกันแล้วก็ไม่สนใจใยดีกันน่ะอันไหนมันถูกต้องมากกว่า ทุกคนเรียนศาสนากันมาทุกคนรู้กันหมดแหละ ไอ้รวมตัวกันสามัคคีกันรักใคร่กันอันไหนพอจะทำงานร่วมกันได้เราก็รวมกัน ตรงเนี้ย ถูกต้องกว่าเขาเรียกว่าอักรอบุลิตตักวามันใกล้เคียงการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด เอาละสังคม บางสังคมที่ยังไม่เข้าใจ ในแนวทางซุนนะห์ ยังไม่เข้าใจในแนวทางของนบีกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยยังไม่เข้าใจในแนวทางตรงเนี้ย ก็ประนามหยามหมิ่นนะครับบอกพวกเราทุกคนว่าโต๊ะครูจานดำจะจานดำทีวีมุสลิมจานดำยะตีมทีวีจานดำ ที เอ็ม ทีวี จานดำไวชแนล ทั้งหมดจานดำหมดแหละ โดนประนามหยามหมิ่นโดยกันทุกคนแหละเพราะว่าเป็นหนทางที่เรียกร้องไปสู่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ นะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะรวมกันเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์มันจะได้เป็นปึกแผ่นแต่ว่า ทุกช่องคณาจารย์เกือบทุกคนนะครับถูกกล่าวหาว่าเป็นโต๊ะครูจานดำ เป็นภาษาของการด่าเนี่ยพี่น้อง เป็นภาษาของการประนามหยามหมิ่น ไม่ใช่ภาษาชมเชยเนี่ยโต๊ะครูจานดำ อย่าไปฟังมันไอ้พวกโต๊ะครูจานดำโดนหมดเลยสี่ช่องโดนหมด อย่าไปสนใจมันอย่าไปถามมันอย่าไปดูมันอย่าไปช่วยเหลือมันบรรดาโต๊ะครูจานดำโดนด่าโดนประนามโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยกันทั้งนั้นแหละ นะครับแล้วก็เป็นหนทางที่นบีก็เผชิญแบบนี้มาก่อนนบีเองเนี่ยเป็น เป็นผู้ที่นำเอาอิสลามมาประกาศเป็นคนแรกก็ยังโดนประนามโดนด่าถูกกล่าวหา เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่จะดำรงไว้ซึ่งการนำเอาศาสนาที่ถูกต้องไปสอนผู้คน ก็มีแหละเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงประนามหยามหมิ่นเสียงดูถูกเหยียดหยาม เสียงต่างๆเหล่านี้มี เราทำยังไงพี่น้อง ทำกันยังไงในขณะที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงก้นด่าเสียงประนามหยามหมิ่นมันเกิดขึ้นในสังคม กับบรรดาโต๊ะครูจานดำ เราทำยังไงพี่น้อง สิ่งที่ผมทำนะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำกันยังไง ประการที่หนึ่ง ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนเหล่านั้น ให้อัลลอฮ์เปิดใจให้แก่เขา ได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ แนวทางที่ถูกต้อง เป็นเพราะว่าเขายังอยู่ในแนวทางที่ไม่ถูกต้อง เขาจึงประนามหยามหมิ่น ด่าทอนินทาสาปแช่ง นะครับเขาถึงได้อยู่ในหนทางนั้นอย่าอัลลอฮ์ได้โปรดเถอะ ใครที่ยังไม่เข้าใจขออัลลอฮ์ได้โปรดให้เขา ได้เข้าใจศาสนาอย่างถูกต้องแล้วเขาก็จะเลิก เลิกประนามหยามหมิ่นเลิกด่าสักที นะครับแล้วก็อภัยพี่น้องอภัย แล้วประการที่สาม ประการที่หนึ่งนะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้เข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์อย่างถูกต้อง ประการที่สองเราให้อภัยแก่พวกเขาประการที่สามพี่น้องทำหน้าที่สอน สอนนบีบอกว่าอัลลิมู ท่านทั้งหลายจงสอนวายัสซิรู อธิบายให้มันดูแล้วฟังง่ายๆอธิบายแล้วให้เขาเหล่านั้นเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเรื่องของศาสนานั้นไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาสาหัส ทำให้มันเกิดความง่ายได้ หาเทคนิคในการที่จะ อธิบายแล้วเนี่ยทำให้เขาเห็นภาพชัด แล้วก็ด้วยความนอบน้อมภาษาที่สุภาพสอนพึงสอนเถอะวะลาตุนัฟฟิรูอย่าไปไล่ตะเพิดใครออกจากศาสนาของอัลลอฮ์พึงสอน ผมเองทำอยู่สามอย่างเลย ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ แล้วก็อภัยให้แก่เขาแล้วก็สอน ทำหน้าที่สอนไป สอนไปจนกว่าเขาเหล่านั้นจะเกิดความอะไรนะความเข้าใจ นะครับถ้าเกิดเขาไม่ฟังบางทีลูกๆหลานๆของเขา อาจจะหันมาฟัง ทำหน้าที่สอนพี่น้อง อย่าไปด่าตอบอย่าไปโต้ตอบเขาสาปแช่งมาเราแช่งกลับ เขาด่ามาเราด่าแสบกว่าเขาอย่างนี้ไม่ใช่สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องจะเล่าให้พี่น้องฟัง เกิดขึ้นในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังมีชีวิตอยู่ บันทึกในสุนันอบีดาวูด แล้วก็ท่านซาอิดอิบนุลมุซัยยิบ ได้รายงานหะดีษบทนี้เอาไว้ ท่านซาอิดได้รายงานว่าบัยนะมารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาลิซุน วะมะอะฮูอัศฮาบุฮู วะกออะรอจุลุนบิบิอบีบักร ฟะอาซาฮูฟะซอมะตะอันฮุอบูบักรซุมมะอาซาฮุซานียะฟะซอมะตะอันฮุอบูบักร ท่านซาอิดบอกว่าระหว่างที่พวกเรานี่นะอยู่กับท่านรอซูลโดยท่านรอซูลก็นั่งอยู่แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์คนอื่นก็นั่งอยู่ นะอธิบายว่าไงอธิบายว่านบีก็นั่งพูดคุยกับบรรดาซอฮาบะห์ตามปกติ ซอฮาบะห์หลายคน มีคนคนหนึ่งพี่น้องมาพับก็ยืนชี้หน้าด่าอบูบักรเลยอบูบักรที่เป็น เป็นคนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด จนกระทั่ง มอบหมายให้ท่านอบูบักรทำหน้าที่เป็นผู้นำละหมาดแทนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยามเจ็บป่วย มาถึงก็มาชี้หน้าเลยชายคนนั้นมาชี้หน้าด่าอบูบักรด่าด่าด่าพอด่าเสร็จเรียบร้อยพับอบูบักรก็สงบนิ่ง ลุกขึ้นด่าครั้งที่สองอีกด่าประนามหยามหมิ่นนะครับสาปแช่งอบูบักรก็นิ่ง ไอ้คนนี้ก็ยังไม่เลิกเอาอีกลุกขึ้นด่าอีกเป็นครั้งที่สาม พอลุกขึ้นประนามด่าทอก้นด่าเป็นครั้งที่สามอบูบักรก็โต้ตอบ ฟันตัสรมินหุอบูบักรโต้ตอบ โต้ตอบด้วยคำประนามหยามหมิ่นด่าทอนินทาเหมือนกัน พออบูบักรขึ้นโต้ตอบ นะครับเขาด่ามาอบูบักรด่ากลับบ้างโต้ตอบกลับบ้าง อะไรเกิดขึ้นพี่น้อง เห็นนะอบูบักรทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าอบูบักรทำตรงนี้แล้วมันถูกต้องนะนบีจะไม่ลุกหนีฟะกอมารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็ยืนขึ้นแล้วก็เดินจากอบูบักรไป เดินจากบรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นไป ฟะกอละอบูบักร อวาญัตตะอะลัยยะยะรอซูลุลลอฮ์ ท่านอบูบักรก็ถาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้ท่านรอซูล ท่านพบว่าฉันทำผิดอะไรหรือที่ท่านลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินจากฉันไปอบูบักรเดินไปถามท่านนบี ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้นะ นาซาลามะละกุนมินัสสมายุกัซซิบุฮูบิมากอละละกะ รู้ไหมในขณะที่ท่าน ถูกด่าถูกประนามถูกวิพากษ์วิจารณ์นี่นะมาลาอิกะฮ์ลงมา โต้ตอบแทนท่านเรียบร้อยแล้ว มาลาอิกะฮ์เดินลงมาเนี่ยอยู่ข้างท่าน ช่วยเหลือท่านโต้ตอบท่านท่านอยู่ในความสงบท่านอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง สงบสงบลงก่อนซอบัตอดทนนั่นคือหนทางที่ถูกต้องที่สุดมาลาอิกะฮ์ลงมา เป็นพวกท่านกล่าวโต้ตอบแทนท่านเรียบร้อยแล้ว แต่ในครั้งที่สามเนี่ยเมื่อท่านลุกขึ้นแล้วก็โต้ตอบซะเอง นะครับ วะกออัชชัยฏอน ฟะลัมอะกุนละอัจลิซะอิซาวะกออัชชัยฏอน พอท่านลุกขึ้นโต้ตอบพับชัยฏอนลงมาเลยมาลาอิกะฮ์เป็นไง มาลาอิกะฮ์หนีไปจากตัวท่านไปจากตัวท่าน ฉันนั้นไม่สามารถหรอกที่จะนั่งอยู่ในที่ที่ชัยฏอนมันลงมาในบริเวณนั้น โอ้โหท่านนบีตอบตรงนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องคิดนะว่า เราถูกวิพากษ์วิจารณ์ ต้องซอบัตอดทน ตั้งสติให้ได้ในขณะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ก็พิจารณาดูสิถ้ามันจริงอัลฮัมดุลิลลาห์ฉันจะได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขถ้ามันไม่จริงซอบัตอดทนไว้ก่อนพี่น้อง ส่วนผมเนี่ย ถูกกล่าวหาอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็ถูกกล่าวหาเหมือนกันเชคดีดอนี่ก็ถูกกล่าวหาอาจารย์มูริดนะครับอาจารย์อับดุลวาเฮดอาจารย์อื่นๆเนี่ยนะครับก็ถูกกล่าวหา เมื่อถูกกล่าวหาถูกวิพากษ์วิจารณ์ ผมเนี่ยสำหรับตัวผมนะคนอื่นจะทำยังไงก็ไม่รู้ผมขอแนะนำว่าให้เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่คนเหล่านั้นได้เข้าใจได้รู้ เมื่อเขารู้ว่าเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเขาก็จะได้เลิกด่าแล้วก็สองอภัยให้แก่คนเหล่านั้น นะครับเมื่ออภัยให้แก่คนเหล่านั้นแล้วเนี่ยนะครับประการที่สาม ก็อยากจะให้พี่น้องสอนต่อไป ทำหน้าที่ต่อไป อย่าได้ท้อถอย อย่าได้สิ้นอะไรนะหมดกำลังใจสิ้นหวังกับ คำวิพากษ์วิจารณ์ที่มันเกิดขึ้นกับการที่เราได้ทำหน้าที่รับใช้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะท่านนบีเองก็โดนวิพากษ์วิจารณ์โดนประนามหยามหมิ่นโดนถูกลอบสังหารโดนเข่นฆ่าโดนมากกว่าเราด้วยซ้ำไป ขอให้เราได้ยืนหยัดอยู่ในหนทางนี้นะครับแล้วก็เรียกร้องให้พี่น้องนะครับทุกช่องอินชาอัลลอฮ์ ได้มาทำงานร่วมกัน เพราะการรวมกันทำงานร่วมกัน ดีกว่าการต่างคนต่างทำแล้วก็ ต่างคนต่างคิดนะครับรวมกันเป็นสิ่งที่อัฟดอลแล้วก็ประเสริฐที่สุดนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์